กรมสวัสดิการในคุ้มครองแรงงานสร้างสรรประโยชน์ทั่วไทยผู้เฝ้าห่วงใยและใส่ใจให้บริการะสื่อสารต่ออุดมการเป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานก็สลอไม่เสื่อมคลายกลมสวัสดิการในคุ้ม สารรวมจิตรวมใจใช้กฎหมายในลำเมียยเที่ยงทแน่นอนจะเชื่อชาติไหนได้รับสิทิ์ไม่ต้องอาวร์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่มีพันธกิจที่เรามีครบถ้วนที่มวลมิตรภารกิจเราสำคัญ การทำงานต้องปลอดภัยสุดเจนิตและโปร่งใสยึดหลักกฎหมายคงมันมีเครือข่ายร่วมกันสมานเนันให้งานก้าวไกลกลมสวัสดีการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไม่ปรี นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดีนายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดีแบ่งงานสามธิีเศรษฐกิจให้รุ่งเรืองกมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่านิยมยึดถือมีห้าประการ สู่ผลสำเร็จเพื่อคุณภาพชีวิตแรงงานยึดมั่นความถูกต้องและไม่เคยยอมให้ใครมาบงการซื่อสัตว์โปร่งสายตรวจสอบได้ในทุกหน่วยงานไม่เลือกปฏิบัติตามแต่จะต้องการ,รย,ยืนหยัดมัน่นถ้าถูกต้องเพราะมันเป็นหลักการรับผิดช,ชอบต่อหน้าที่ด้วยเรามีธรรมาภิบาลพันธกิจที่เรามี ทวนที่มวนนิดอภารกิจเราสำคัญก,การทำงานตงรงก๊